สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนอ่ามกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หกสิบ หกสิบเจ็ด นะครับขออภัยนะครับ อ่าก็พามาชมนะครับ power ของอ่า Q-Pro นะครับอ่าตีตา Q-Pro นะครับ แต่โฟกแลบนะครับ บริษัทของโฟกแลบเป็นคนทำนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่า คิว แอล นะครับ คิว แอล สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวัตต์แท้นะครับของ อ่าตีตา Q-Pro แต่เครื่องนะครับเป็นโฟกแลบนะครับ อ่าโฟกแลบคนทำนะครับ เครื่องอ่าเข้าบริษัทโฟกแลบได้เลยนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถขับเบสได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบแปด ก็ข้างละสองนะครับ เสียงกลางก็โหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับ เสียงกลางตัวนี้นะครับ เพราะอ่าสเปคนะครับแปดโอห์มอยู่ อยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ อ่าเก้าอ่าสี่โอห์ม สี่โอห์มอยู่ประมาณเก้าร้อยต่อข้างนะครับกำลังวัตต์แท้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็สองโอห์มอยู่ที่พันห้านะครับ ต่อข้างนะครับเนี่ยครับสัญญาณเข้าก็จะเป็นอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือแจ็คโฟนนะครับ สัญญาณออกจะเป็น speakon ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นขั้วนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ ขับกลางก็ได้นะครับ ขับเบสก็ได้นะครับ อ่า ขับกลางก็ชัดเลยล่ะครับตัวนี้นะครับ หรือจะขับเบสก็ได้นะครับ อ่า สไตล์นะครับ สไตล์พูดง่ายๆนะครับ ฟังนุ่มๆนะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงใสสะอาดนะครับ ครับตัวนี้นะครับ เป็นอ่า Q-Pro นะครับสามศูนย์สามศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับสิบแปดข้างละสองได้นะครับ เสียงกลางก็โหลดได้ข้างละสามถึงสี่นะครับ เพราะตัวนี้สเปคโหลดสองโอห์มได้นะครับของ Q-Pro นะครับ ตัวนี้อ่าใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาเชมาชมได้นะครับโฟกแลบนะครับโฟกแลบเป็นคนทำนะครับ แบรนด์นี้นะครับของโฟกแลบนะครับ อ่าของบริษัทโฟกแลบที่เป็นคนทำนะครับอ่าตัวนี้ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น switching นะครับ ขายในราคาอยู่ที่อ่าเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ รุ่นนี้นะครับเก้าสามศูนย์สามศูนย์นะครับอ่า คิว แอล นะครับ อ่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ อ่าส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ สวยๆนะครับ มือหนึ่งก็น่าจะเอาเรื่องนะครับ อันนี้ขายในราคา อ่าเป็น power แบรนด์ทั่วไปนะครับ ขายในราคาแบรนด์ทั่วไปนะครับ แต่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์แท้นะครับของโฟกแลบนะครับ เสียงดีนะครับ สายผับสายอะไรเข้านะครับ ฟัง นะครับ เหมือนสไตล์พวกอ่า คิว เอส ซี พวกอันนี้ไปนะครับ พวกนี้นะครับ เสียงเพราะนะครับพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองฟังน้ำเสียงให้ลูกค้าได้ฟังนะครับบางท่านอยากเอาไปขับกลางนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับผมจะเปิดพร้อมกันเลยนะครับอีกข้างหนึ่งขับเบสแล้วก็ข้างหนึ่งขับกลางนะครับราคาแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเท่าราคาอ่า power ตลาดทั่วไปนะครับแต่ของ ของดีเลยล่ะนะครับตัวนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับของดีนะครับของฟุกแลบ นะครับของฟุกแลบนะครับแบรนด์ฟุกแลบเป็นคนทำนะครับตีตาคิวโปนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับคร่าวๆกันดูนะครับเผื่อลูกค้าต้องการแนวเสียงนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับไม่สะดวกมานะครับผมก็สามารถส่งให้ได้นะครับ อ่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับส่งให้ได้นะครับก็อาจจะมีช้ามีเร็วบ้างนะครับอยู่คู่ อยู่กับขึ้นกับขนส่งนะครับทางร้านก็ส่งให้ทุกเจ้าแล้วก็ทุกคนนะครับอ่า ก็บางที่บางท่านก็อาจจะได้รับช้าก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะขนส่งบางที่บางพื้นที่ห่างจากตัวเมืองนะครับสินค้านะครับไม่ใช่ว่าผมจะมีแต่มือสองแล้วก็ power นะครับผมมีหลายรุ่นนะครับมันจะเป็นของมือหนึ่งนะครับทุกรุ่นสั่งได้นะครับมันจะเป็นคาเนะไมโครเทคนะครับไมลอยพวกอะไรผมก็มีลงนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับอ่าแต่ผมมารีวิวก็จะเป็นสินค้ามือสองนะครับมือหนึ่งผมก็มีนะครับมือหนึ่งผมก็มีนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับโทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับลูกค้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับโทรไม่ติดโทรอ่าไม่รับนะครับก็โทรย้ำนิดนึงนะครับขออภัยด้วยเพราะไม่สะดวกนะครับบางทีผมติดลูกค้าหน้าร้านก็ไม่ได้รับสายนะครับ อ่าขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับคร่าวๆนะครับกันดูว่าอ่าเป็นไงบ้างนะครับ power ก็ขับอ่าข้างนึงขับกลางนะครับแล้วก็อ่าข้างนึงขับเบสนะครับข้างนึงขับเบสนะครับผม ครับ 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 เสียงกลางชัดนะครับ ครับเสียงกลางชัดนะครับ อ่าเดี๋ยวรูปเบสนะครับ ครับ นะครับเบสนะครับเม็ดเดียวนะครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับรู้เรื่องนะครับเสียงดีนะครับ ครับอันนี้กลางนะครับอันนี้เบสนะครับ ครับ ครับชัดๆนะครับ ไฟขึ้นแค่ประมาณเม็ดเดียวนะครับเสียงดีนะครับกลางก็ชัดนะครับเบสก็ได้ความนุ่มนะครับนะครับ ครับลองฟังเสียงหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้กลางนะครับลองฟังเบสนะครับ นะครับเบสได้ความนุ่มนะครับ ครับชัดๆนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมศูนย์แปดสามนะครับเจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้านะครับศูนย์แปดสามนะครับเจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคิวโปนะครับโหลดสองโอห์มได้นะครับหรือจะเป็นสี่โอห์มนะครับก็ได้เช่นกันนะครับเสียงใสสะอาดนะครับของอ่า โคแลบนะครับโคแลบนะครับ โคแลบนะครับขออภัยนะครับของโคแลบนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ